โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ เออก็หายหน้าหายตาไปเยอะนะฮะ แต่ว่า ก็ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เราจะมาสอนบล็อกนะครับ บัคด่านผี นี่ ด่านนี้นะครับเน้นว่าด่านนี้ นี่ เฮ้ยคนหายไปไหนหมดแวะ นี่ครับนี่นะครับ มันมีอยู่สองที่บั๊กครับที่ผมเจอ แต่อีกที่หนึ่งอะที่สุดท้ายอะ นั่นแหละมันจะบั๊กแล้วหลุดด้วยนะครับ สนไอ้ห่า บั๊กกันได้ครับไอ้พวกเวลน้อยแบบนี้แหละครับที่ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า โถโถยังไงก็ไม่มีใครเป็นพวกใครอยู่แล้วไอ้พวกเล่นไม่เป็นทั้งหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปไปบักกันเลย บักที่แรกนี่ทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ที่ต่อไปนี้เป็นที่ที่สุดจะเกรียนนะฮะ เอ่อ ตรงไหนฟะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ อีกตรงหนึ่ง ตรงนี้เปล่าแวะ ไม่ใช่อ่ะ ตรงไหนฟะ นี่ครับ ตรงที่นี้ครับ ชึบชึบชึบเดี๋ยวก็เข้าไปได้เองนะฮะ ชึบคอยดูนะ อ่ะ เออบักแค่ยากนิดนึงนะครับ โอ้ย มันยากมากไม่ใช่นิดนึงละ ชึบ โอ้ย ไม่ได้นะฮะ บักตรงนี้มันยากนิดนึง ยากมาก ชึบมันบักยากมาก อ๋อ นี่ไง รู้แล้ว เฮ้ย มันชนะฮะ ไปบักกันต่อนะครับ ขอให้เราอย่าอย่าเป็นนะ
อีมินไปไหนอ่ะเปิดพัดลมทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
ชึบตรงเนี้ยโคตรจะเกรียนอะ บอกตรงนะฮะ ชึบชึบชึบเออ เข้าได้แล้วนะฮะ ได้ถึงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เกะกะ ฮ่าฮ่าฮ่า จุดสุดเกรียนเลยนะฮะ สุดๆของความเกรียน
เอาได้ไปตัดผมป่ะ
อะ
ได้ไปตัดผมไหม
ไม่ได้ตัด
แต่ตรงไม่ได้พาไปเหรอ
นี่ครับ ก็ขอตัดไปตามใหม่แล้วนะครับ นี่คือบั๊กอะ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับ
ออกนอกห้อง